นี่เธอเป็นใครทำไมเหตุใดเธอถึงได้น่ารักจัง
เป็นอุปกรณ์เป็นนั่นเฮาเด้
ยืมของเขาหมด
ยืมของเขาหมด
จ้ะ
อ๋อของเฮานี่บ่มีเนาะ
บ่มี
คือคอนตีอันถืออยู่นี่เป็นของเฮาบ่
ของเขา
คอนตีนี่ก็ยืมเขา
เด็กก็ยืมของเขา
อ๋อนะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะลำบากหนึ่งเพราะบ่มีอุปกรณ์แม่นหยัง อันนี้ก็คือเป็นบ่อนหลับบ่อนนอนของเพิ่น สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะพอดีมื้อนี้เฮากำลังว่าสิเดินทางไปเบิ่ง ครอบครัวของไอ้พรเพิ่นสร้างเฮือนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปรากฏว่าฝนตกพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าได้มาแวะพักอยู่นี่ความจริงเขาก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วแหละทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามัน ตกหนักสมควรพอดีกะเสื้อกันฝนนี่ก็เป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นสนับสนุนมาก็หลายสุดเติบเนาะให้ทั้งข้าพเจ้าได้ทั้ง เมียของข้าพเจ้าได้แล้วก็ทั้งครูคิวได้ทั้งสาวครูบุญเทียนได้หลายๆอันเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะมื้อนี้ก็คือได้ใช้ประโยชน์แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอท่าเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนจักหน่อยก็บ่ฮู้ว่าสิไปได้หรือบ่ได้เนาะเพราะว่าฝนตกแบบนี้นี่อู้หนทางนี่พี่น้อง มัน สุดยอดเนาะ
นี่เธอเป็นใครทำไมเหตุใดเธอถึงได้น่ารักจัง
สมบุกสมบันนะพี่น้องนะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้สองคนเขาก็เดินทางมาฮอดที่เฮือนของไอพรเป็นเทียพอยเนาะพุ่นอยู่ทางหลังพุ่นละเนาะท่านผู้ชม ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นห้างมาแล้วเนาะเมื่อวานนี่ก็เพิ่นก็ม้างลงเป็นเทียพอยแล้วก็นี่แหละเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งเนาะ นี่ เนาะให้เบิ่งไกลๆกันพี่น้อง เนาะ นี่ นะ ก็ถือว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนลวงนะพี่น้อง แต่ก่อนนี่เพิ่นสิเฮ็ดอีกลวงหนึ่งแล้วก็มาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดอีกลวงหนึ่งเนาะ ขนาดเนาะตะกี้เฮาก็ได้เข้าไปอู่ไปล้มเพิ่นน้อยหนึงแล้วพี่น้อง คือลวงนี่เนาะ ลวงกว้างนี่สิเป็น5เมตรแล้วก็ลวงยาวนี่เนาะ สิเป็น6เมตรพี่น้อง นี่ นะ ก็คือไว้สมควรเลยพี่น้องนี่ บ่ทันแม่นยังก็ได้ปูพื้นปูนั่นแล้วเนาะโอ้แต่ว่า เท่าที่อู่เท่าที่ล้มเพิ่นที่กี่ก็คือเพิ่นค่อนข้างจะขาดเขินอุปกรณ์เป็นเลื่อยเป็นนั่นนี่บ่มีเนาะพี่น้อง ได้ใส่ผ้าใส่นั่นตัดเนาะ นี่ นะ ทั้งพื้นนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วเนาะนี่ ไม้ก็เป็นไม้เหลี่ยมทั้งหมดพี่น้อง นี่ ไว้สมควรเนาะพี่น้องเนาะ มือวานนี่มากมื้อนี้เป็นมือทำอิฐเนาะที่ว่าเพิ่นเริ่มตั้งเสาตั้งนั่นนะ นี่ว่าท่านยังก็คือได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอ้ายเป็นพี่เป็นน้องเพิ่นมาซอยเนาะ มีประมาณ 3-4 คน เนาะ พื้นพี่น้อง นะ พื้นนี่ก็คือเป็นพื้นฟากสำหรับฟากตัวนี้ก็คือเป็นทางเจ้าของเฮือนเพิ่นตัดเองนะพี่น้องเฮาก็มีแต่ซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่น พอเพิ่นมีเวลาที่หลังจากที่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปจ้างหั่นน่ะ มีข้าวกินแล้วเพิ่นบ่ได้ไปจ้างเพิ่นก็เอาเวลาตอนนั้นไปตัดไม้ตัวนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ นะอันนี้คือชาวบ้านที่เพิ่นมาซอย อ่ะ เนาะ นี่พี่น้อง ก็ใหญ่อยู่เนาะใหญ่สมควรเลยแหละ5 คูณ 6 เมตรพี่น้อง ตัวนี้ก็คือเป็นลงกว้างเนาะ ลงกว้างนี่ก็คือ5 เมตรเนาะ จากทางด้านนี้ไปสุดพ้นแล้วก็ส่วนทางนี้เป็นลงยาวเนาะพี่น้อง ลงยาวนี่6 เมตรเนาะพี่น้องเพราะว่าไม้ตัวนี้ ไม้เหลี่ยมของเฮานี่คือไม้5 เมตรเนาะพี่น้องนี่จากนี่ไปสุดพ้นนี่ไม้5 เมตรเนาะบ่ได้ตัดเลยแล้วก็ส่วนลงยาวพี่น้อง นี่ เนาะเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งคือมันสุดเนาะ ได้ต่อไม้พี่น้อง นี่ ได้มาต่ออยู่นี่เนาะ เพราะว่า ไม้มันสุดแต่5 เมตรแต่ว่าเฮือนนี่ยาว6 เมตรนะพี่น้องก็เลยว่าได้ต่อไปอีกหน่อยนึง นี่
ประมาณเม็ดปลาย
อันนี้ก็คือเป็นพี่เป็นน้องที่ว่าเพิ่นมาซอยมื้อนี้นี่เนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ
โอ้โห โอ้โหจะคนเพื่อนเลย
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอยู่กับไอพรเนาะสร้างจำเป็นของเฮามื้อนี้สบายดีท่านผู้ชมนะ
ไป
<laughs> เป็นอะไรเฮ็ดเฮือนนี่ ยุ่งยากบ่
โอ้ก็ลำบากเลยยังยากมีไฟช่วยเลย
ยุ่งยากบ่มีไฟสวยเราเป็นอุปกรณ์เป็นนั่นเฮาเด้
ยืมของเขาหมด
ยืมของเขาหมด
จ้ะ
อ๋อของเฮานี่บ่มีเนาะ
บ่มี
คือคอนตีอันถืออยู่นี่มันของเฮาบ่
ของเขา
คอนตีนี่ก็ยืมเขา
เรียกก็ยืมของเขา
อ๋อนะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะลำบากหนึ่งเพราะบ่มีอุปกรณ์แม่นยัง เป็นเลื่อยเป็นนั่นดู
เรียกก็ยืมของเขามา
เลื่อยก็ยืมของเขา
จ้ะ
ใส่ก็ดีอยู่ติก็เข้ากันนั่นอยู่ติ
ก็ดี ก็ใส่ คมก็ใส่แล้วบ่มีนี่
เพิ่นว่าเลื่อยก็บ่อยากคมนะพี่น้องก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนึงแล้วก็อันที่เฮาเห็นจุตัดไม้ตัดนั่นอยู่นี่นะพี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่งปึ๊ดนึงเนาะ อันที่ตัดไม้พวกนี้นะพี่น้องนี่ ก็คือมันผ้าเนาะบ่ได้มันเลื่อยเนาะเป็นหยังคือว่าบ่เอาเลื่อยตัดว่ะ
เลยตัดคมแล้วเอาผ่าตัด
เลื่อยตัดมันบ่คมก็เลยว่าเอาผ้าตัด
จ้ะ
อ๋อคันมีเลื่อยก็สิสบายกว่านี้เนาะ เราเป็นไม้เป็นนั่นเฮาดู พออยู่เนาะ
ก็จะพอ
แล้วก็ไม้ตัวนั้นนะท่านผู้ชมเฉพาะโตที่ว่าสิใช้เป็นไม้ขาวหลังคานี่ เฮายังสิไปซอยเนาะซอยนี่ตะกี้ว่าเท่าใดประมาณจักเหลี่ยม
8,000 เขา15เหลี่ยม
15เหลี่ยมแล้วก็เขาเจ้าซอยนี่คลองหนึ่ง 8,000 เนาะ
จ้ะ
เนาะ อันนี้ก็เฮาสิให้เพิ่นไปซอยไม้เนาะพี่น้องเนาะ 100,000 กีบ แล้วก็บัดนี้บ่อนหลับบ่อนนอนเฮาช่วงนี้ได้เฮานอนไส
บุญคืนเราจะเอาผ้ามุงนอนอยู่นี่แหละ
เมื่อวานนี้ได้นอนไส
วันนี้นอนนี่
นั่นนี่
มัน
พาไปเบิ่งได้บ่ แบบ น้อยหนึ่งก็ดีอยากเห็น
ได้ ได้
อยากเห็นว่าหลับว่านอนกันจังได๋น่ะไปลองพาไปเบิ่ง โอ้มื้อคืนได้นั่งเฝ้าไม้ บ่ได้นอนว่ะ
ไม่นอน
อ๋อ เนี่ย อ๋อนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็คือเป็นบ่อนหลับบ่อนนอนของเพิ่น เมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
พากันนอนอยู่นี่ เนาะ
จ้ะ
ก็สิประมาณนี้เนาะ อ๋อพี่น้อง เนาะบ่อนหลับบ่อนนอน <laughs> แต่ว่าเจ้าหันบ่ได้นอนเนาะเมื่อวานนี้
นอนนึงเอาลุกมาเบิ่งไม้ยันเขาจะลัก
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ลุกมาเฝ้าไม้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้านเพิ่นสิลักว่าซั่น ว่าอยู่บ้านเฮานี่ก็ <laughs> ไทบ้านเฮานี่ฮู้อยู่เนาะเป็นจั่งใด เนาะ ก็ใกล้ๆสิแล้วแล้วเนาะ มื้อแลงนี่สิมานอนนี่เลย มีแต่เบิ่งคัน แทกหลังคาแทกนั่นแล้วแล้วก็เฮาก็สิเอาสังกะสีมาให้
จ้ะ
ตัดหลังคาแทกหลังคาก่อนคันบ่แทกเฮาบ่ฮู้ว่าสังกะสีมันสิถึกซ้ำใดอะน่ะ แทกลงกว้างแทกลงยาวมันเบิ่ง คันมันเอามาเหลือเอามาบ่พอนี่มันยากๆเอามาเหลือนี่ไปส่งเขาเขาบ่เอาเด้ เอามาบ่พอนี่ไปเอาได้อยู่แต่เอามาเหลือเนี่ยโอ้ ยากๆน่ะ
เจ้า
มีแต่นั่นแหละ นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เฮาก็ให้เพิ่นลองแทกเบิ่งเนาะว่าสังกะสีมันสิใช้จักแผ่น ไม้แมทเพิ่นก็บ่มีเนาะพี่น้องนี่ก็ได้แทกสังกะสีตัวที่มันเป็นแผ่นอยู่แล้วแล้วก็มาแทกแบบนี้
บ่พื้นน่ะมึกโลกละรอมือ
เนาะ นี่
แต่เพิ่นเปื้อนเล็กแต่เงาเน็บจ้าแหละเมื่อน้องวูดวง
เมื่อวานนี่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะคันเพิ่นอยู่เฮาก็พอสิถามพอสิอู่สิล้มเพิ่นได้ว่าเพิ่นมีหยังได้เพิ่นบ่มีหยังได้ เพราะว่าบ้านของบ่าวดำกับบ้านเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างจะไกลกันพี่น้องเกือบๆ10กิโลพุ่นล่ะ เนาะ
เอ๊ะ
ถ้าได้
3
13แผ่น เนาะลวงนี่ เข้าอยู่13แผ่นเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นสังกะสี8ฟุตต่อกัน ก็ คูณไปเนาะพี่น้องก็หลายเติบ <laughs> ที่กี่ไล่อันซอยไม้แล้วคือจิบ่อยากพอเนาะก็เลยว่าเพิ่มให้เพิ่นอีก50,000เนาะ ไปซอยไม้
มาพอเอาเลยนอนท่า นั่นมาโดไป
โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับเจ้าศรัทธาในการสนับสนุนสร้างเฮือนหลังนี้ก็คือเป็นทีมงานของแม่แพมนะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับเฮือนหลังนี้ก็คือดังที่เห็นล่ะก็เริ่มเป็นรูปเป็นหางมาแล้วนะหากระมือทำอิฐนะพี่น้อง พื้นนี่ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มขึ้นไปทางเทิงเนาะก็อีกประมาณ 2-3 มื้อนี่ก็น่าจะเป็นรูปเป็นหางหลายกว่านี้ก็รอติดตามน้ำกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าอีกจักมื้อเฮือนหลังนี้จึงจิสำเร็จ 100% เนาะก็รอติดตามน้ำกันต่อไปแล้วก็ เนี่ย พอดีนางเพิ่นว่าอยากฝากช่องนะพี่น้องนะ
<laughs>
ช่องจ้ะ
เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะไปติดตามช่องนี้ channel ได้เนาะ
นะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่สุผู้สุคนเนาะ เข้าไปติดตามช่องเพิ่นได้นะถ้าหากว่าคนหาบ่เห็นก็เดี๋ยวสิแปะลิงก์ช่องเพิ่นไว้กล่องคำอธิบายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่องเพิ่นนี่ก็เป็นช่อง คันสิเว้าอีกอย่างหนึงก็คือเป็นช่องสำห้องเนาะพี่น้องเนาะช่องของข้าพเจ้าช่องที่ว่าคลิปตัวนี้ลงนี่ก็คือช่องหลักช่องของนางเพิ่นก็เป็นช่องสำห้องคลิปใดที่บ่ได้ลง ช่องข้าพเจ้าก็สิไปลงช่องของเพิ่นเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกันติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นด้วยนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ไกลๆสิผ่านกดแล้วพี่น้อง
แม่นแล้วเนาะ ให้ไกลๆ
นะ ช่วยๆกันนะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ เฮาสองคนพร้อมด้วยทีมงานอยู่ทั้งหลังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบาย
สบายดี